พานโก้ผู้มีวิชาอาคมกับเจ้าทอง ออกล่าเสือสมิง เสียงลมพัดคลืนครันในค่ำคืนอันมืดมิด ผืนป่าดงลึกเบื้องทิศเหนือของหมู่บ้านหนองคาย สั่นสะเทือนด้วยเสียงหอนของหมาป่า และเสียงร้องของนกกลางคืนที่ดังสลับกันไปมา ฟ้ากรืนคำรามราวกับเตือนภัยให้ผู้คนอย่าได้เหยียบย่างเข้าใกล้ แต่ในความมืดนั้นมีเงาหนึ่งเคลื่อนไหวช้าๆ ใต้แสงจันทร์ เขาคือพานโก้ นายพรานผู้มีชื่อเสียงไปทั่วแดน ผู้เคยปราบสัตว์ร้ายมานับไม่ถ้วน ชาวบ้านเชื่อว่าพานโก้ไม่ใช่เพียงคนธรรมดา แต่เป็นผู้ครอบครองวิชาอาคมที่ได้เรียนมาจากพระธุดงค์ในป่าหลายปีก่อน เขารู้ทั้งเวทสะกดสัตว์ ยันคุ้มครอง และคาถาแปรธาตุ เจ้าทอง หมาคู่ใจสีทองเข้ม ในตาแดงวาว ราวกับมองเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น เดินตามข้างนายอย่างซื่อสัตย์ ค่ำคืนนี้พานโก้ไม่ได้ออกล่าสัตว์เพื่ออาหาร แต่เพื่อชำระความแค้น ชาวบ้านเล่าว่ามีเสือสมิงตนหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าดงลึก มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่คือเสือที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน นักล่าที่ใช้มนต์ดำกินเลือดคนจนกลายร่างเป็นปีศาจครึ่งคนครึ่งเสือ มันออกอาละวาดฆ่าคนไป3 รายในเดือนเดียว พานโก้รับอาสาเข้าไปปราบ แม้ทุกคนจะห้ามก็ตาม ท่านพานโก้ อย่าไปเลยขอรับ เสือสมิงมันไม่ใช่สัตว์ธรรมดา มันรู้กลิ่นคน มันล่าคนที่กลัวมัน ข้ารู้ พานโก้ตอบเสียงเรียบ แต่มันกล้าฆ่าชาวบ้านในถิ่นข้า ข้าจะไม่ยอมให้มันมีลมหายใจอีกต่อไป เขาพกปืนแก๊ป กระบอกธนู ลูกดอกอาบยาสะกดเสือ และมีดอาคมที่สลักยันลงบนด้ามไม้ดำ นอกจากนั้นยังพกตะกรุดทองคำลงรักที่พระอาจารย์มอบให้ก่อนเข้าป่า เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า พานโก้และเจ้าทองเข้าสู่ใจกลางป่าที่ไม่มีใครกล้าเหยียบ เสียงแมลงดังระงม กลิ่นดินเปียก และความชื้นทำให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวดระวัง เงียบไว้เจ้าทอง เสือสมิงมันชอบล่ากลางคืน เจ้าทองเห่าครั้งหนึ่งเบาๆ เหมือนตอบรับ ราวเที่ยงคืน เสียงครืนครันของต้นไม้ดังมาจากไกลๆ ก่อนที่กลิ่นคาวเลือดจะลอยมาแตะจมูก พานโก้ชะงัก กลิ่นนี้มันไม่ใช่เลือดสัตว์ เขากำยันแน่นก่อนท่องคาถาเบาๆ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทโธรักษา จู่ๆลมเย็นพัดผ่าน ขนของเจ้าทองลุกพู มันคำรามต่ำในลำคอ ใต้ต้นไทรใหญ่ เห็นร่างหนึ่งยืนก้มหน้า คล้ายหญิงสาวในชุดขาวเปื้อนโลน ผมยาวรุงรัง พานโก้ยกตะเกียงขึ้น นางเป็นใคร มาทำอะไรในป่า เงานั้นเงยหน้าขึ้น ชั่วพริบตา แสงตะเกียงสะท้อนให้เห็นในตาสีเหลืองเรืองแสง อ้า เสียงคำรามดังสนั่น ร่างหญิงสาวแปรเปลี่ยนกลายเป็นเสือใหญ่ขนดำ ดวงตาแดงฉาน เจ้าทองพุ่งเข้ากัดที่ขามันทันที เสือสมิงคำรามสะบัดหมาออก แต่ผ่านโก้ควักมีดอาคมออกจากฝักสะบัดฟันเข้าที่หัวไหล่มันจนเลือดกระเด็น เจ้าสมิง มึงคิดว่าข้ากลัวหรือข้ามาเพื่อส่งมึงกลับสู่นรก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น เหมือนธรรมชาติก็ร่วมตะโกนในศึกครั้งนี้ พานโก้ใช้เวทตะปูทองค้ำยัน สะกดเสือไม่ให้วิ่งหนี แต่เสือสมิงนั้นมีอาคมแก่กล้า มันกระโจนฝ่าคาถาออกมาได้ มันคำราม เจ้าคิดว่าอาคมเจ้าจะสู้ข้าได้หรือพานโก้ ข้าเคยเป็นคน ข้ามีเวทมนต์ที่คนสอนให้ก่อนตาย พานโก้หลับตา ตั้งจิตมั่น นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทโธรักษา เขาท่องคาถาเรียกลมวิญญาณ พายุหมุนรอบตัวเขา ใบไม้ปลิวกระจาย ฝาผ่าลงใกล้เท้าทั้งสอง เสียงเจ้าทองเห่าก้อง ผ่านโก้เห็นช่องจังหวะ เขาโยนลูกดอกอาบยาสะกดใส่ตาของเสือสมิง มันร้องลั่นล้มลงดิ้นพล่าน แต่ยังไม่ตาย มันตะเกียกตะกายจะหนี มึงไม่มีสิทธิ์หนีจากเวรกรรม ผ่านโก้ยกมีดอาคมขึ้นเหนือหัว ฟันเต็มแรง เสียงคำรามสุดท้ายของเสือสมิง สะท้อนก้องในหุบเขา ก่อนร่างมันจะสงบลง กลายเป็นร่างชายชราในชุดขาดดุงริ่ง ผ่านโก้นิ่งมอง สะกดใจไม่ให้สั่น เขาพนมมือ ขอให้ดวงวิญญาณเจ้าหลุดพ้น อย่าได้อาละวาดอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น หมอกขาปกคลุมทั่วป่า แสงแรกของดวงอาทิตย์ส่องลอดยอดไม้ลงมา เจ้าทองนอนข้างนายอย่างเหนื่อยอ่อน แต่ปลอดภัย พานโก้หันไปมองร่างเสือสมิงที่กลายเป็นเพียงซากคน เขาใช้ยันพันมือ และฝังร่างไว้ใต้ต้นไทรพร้อมฝังตะกรุดคาถาปิดทางวิญญาณ ก่อนกลับเขาเงยหน้ามองฟ้าแล้วพูดเสียงเบา ความมืดมีอยู่ทุกที่ แต่ตราบใดที่เรามีแสงในใจ มันก็ไม่มีวันชนะเราได้ เมื่อพานโก้กับเจ้าทองกลับถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านพากันมารับอย่างดีใจ ท่านพานโก้ปราบมันได้จริง ๆ หรือข้าฝังมันไว้ในป่าลึก มันจะไม่มีวันกลับมาอีก เด็กๆวิ่งเข้ามันกอดเจ้าทอง ชาวบ้านนำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาพานโก้ คืนนั้นหมู่บ้านหนองคายสว่างไสวด้วยแสงไฟ ไม่มีเสียงหมาเห่าอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านป่า เสียงคำรามเบาๆ จะดังคล้ายกับเสียงเสือ แล้วเงียบหายไป พานโก้เพียงยิ้มบางครั้ง เขามองเจ้าทองแล้วพูดเบาๆ มันคงไปสุคติแล้วล่ะ เจ้าทองเอ๋ย แสงจันทร์สาดลงมาบนใบหน้าเขา เหมือนส่องให้เห็นจิตใจอันบริสุทธิ์ของนายพรานผู้กล้า ผู้ที่ไม่เพียงล่าสัตว์ร้าย แต่ยังปราบความมืดในใจของมนุษย์เอง จบอย่างสงบ ในป่าที่มืดที่สุด ยังมีแสงแห่งศรัทธา และในใจของผู้กล้า ยังมีเมตตาให้แม้แต่ปีศาจ